สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox World of Stands อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้การอัปเดตใหญ่ครับผมนะ อัปเดต Stand ใหม่บอกอัปเดตใหญ่ก็เพิ่ม Stand มาแค่ตัวเดียวเอง แต่ก็มี skin หลายตัวเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะผมนะ และ Stand ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Stand นี้ King Crimson นั่นเองผมนะจะอัปเดตมาใหม่ๆเลยความสามารถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะผมนะ มันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเล่นเป็น ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะเล่นง่ายนี่ก็แล้วแต่ผมนะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเอานี่ก่อนเลยครับผมนะ ก่อนที่จะเริ่มอะไรเราต้องมาแจกโค้ดกันก่อนเย่อัปเดตนี้มีโค้ดเพิ่มขึ้นมา 2 โค้ดนะผมนะ ก็คือโค้ดนี้โค้ดแรกเลยคือโค้ดนี้ Passione ครับผม Passione ครับผมนะ หรือว่าแก๊งที่โจโรโนอยู่นั่นเอง โค้ดนี้ได้อะไรมาดูกันปั๊บ ได้ Legendary 3 อันแล้วก็โลคาคา fruit 3 อันนะผมนะอุ้ยให้ 3 ดอก Legendary เลยเหรอ เยอะนะทำเล่นไป อันนี้โค้ดนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเวล 20 ขึ้นไปครับผมนะ แล้วก็โค้ดต่อไปอันนี้ใช้ได้แต่เลเวล 15 ขึ้นไปก็คือ โค้ดนี้ครับผมนะ ชิน อะไรเนี่ย Shiny Enjoyer อ๋อ นัก Enjoy Shiny เนี่ยเป็นโค้ด Shiny Arrow ป่ะ ยับ Shiny C แล้วทีเดียวผมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดใช้กัน ผมไม่แน่ใจมันจะมีสล็อตพอยเปิดใช้หรือเปล่าว่าตอนนี้ Stand เริ่มเยอะที่เก็บไว้ แต่ก็โอเคผมนะ แล้วก็อัปเดตใหม่มาคือ King Crimson นั่นเองครับผมนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย มาลองไกด์นี่เช่นเคยผมนะ ต่อย เช่นเคยต่อย4 step กับผมนะ แล้วก็ท่าเมาส์ขวาคือท่านี้ สับเข้าไป เมื่อสับเข้าไปศัตรูจะติดเลือดไหลแล้วก็ติดสัญลักษณ์นี้ผมนะ เราสามารถกด C เพื่อ blink เข้าไปหาศัตรูได้ครับผมนะ แล้วท่าเมาส์ขวามีอีกท่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากระโดดขึ้นฟ้ามันจะกลายเป็นท่าทุบดิน ตัวนี้มีท่าทุบดินด้วยเมาส์ขวาถือว่าแปลกดีครับผมนะ แล้วก็ท่าต่อยรัวๆผมว่าน่าเป็นท่าต่อยรัวที่เท่ที่สุดในเกมแล้วมั้งมันเท่เลยมีแสงสีแดงอย่างเท่ครับผมนะ แล้วก็ท่า R ปุ้มนี่ ซึ่งท่า R ตัวนี้พิเศษมากครับผมนะ ไม่เคยมาก่อนคือท่า R ตัวนี้สามารถชาร์จได้แล้วมันจะไปไกลขึ้นและต่อยได้หลายคนขึ้นนะผมนะ อย่างอันนี้ชาร์จไว้ ปุ้ม ถ้าเป็นคนเอาเมื่อกี้ต่อยโดนข้างหลังเห็นไหมมันจะตีทะลุเข้าไปครับผมนะและโดน damage ในตามทางที่เราพุ่งเข้าไปถือว่าใช้ได้มาก ต่อไปท่า G เป็นท่าพุ่งเข้าไปตบพื้นระยะไกลครับผมนะต้องอยู่ห่างนิดนึงแล้วก็ท่านี้ก็สามารถกดชาร์จแล้วเป็นการจับศัตรูโขก คล้ายๆกับหลายท่าหลายตัวอย่างดีโอหรือไม่ก็คิระไบซาดัสโตเดี๋ยวเราค่อยไปลองท่านี้กับพวกมอนได้เห็นภาพท่า C ก็พุ่งเข้าไปครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเราแปะไอ้เลือดไหลเอาไว้กด C มันก็จะ blink เข้าไปครับผมนะ ทันปะเดี๋ยวลองดู ปึ้มไม่ทันมันหายก่อนช่างมันก็แล้วกันแล้วก็ท่า X ตัวนี้พิเศษมากครับผมนะผมไม่รู้จะบอกยังไงเมื่อเรากด X ใช่ไหมปุ๊บแล้วเข้าอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกตัดขาดนะผมนะแล้วก็เห็นแม้จะมีตัวปลอมของเราอยู่ถ้าเกิดศัตรูตีตัวปลอมเราก็จะโดน cutscene โจมตีครับผมนะเป็นอะไรที่โกงมากนะท่านี้แหละโกงสุดแล้ว ถ้าใครไม่รู้แล้วเผลอตีนี่คือมันจะเป็น cutscene แล้วก็ต่อยตู้มนะผมนะ ส่วนท่า V ก็เป็นท่าไม้ตายซึ่งท่าไม้ตายของเดียโบโลก็จะมี2ท่า แล้วมาลองกันก่อน ท่านี้จะได้ออกอะไรเดี๋ยวดูกันปุ๊บ King Crimson นี่เป็นท่าที่เมื่อใช้แล้วตายครับผมนะ จึ๊บอันแน่ล็อกหลบจากนั้นก็โอ้ ช่วงเวลาที่แกเห็นแบงค์กาเมโลเนี่ยนี่มีการพูด แกก็ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วโอ้โห คือท่ามันโหดสุดแล้วมั้งเพราะมันตัดตัวขาดแบบนี้เลยอะ <laughs> ท่าแม่งอย่างโหดนะผมนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวลองกดท่านี้ปุ๊บ แล้วก็กด C บริมก็จะบินเข้ามาแบบนี้ผมนะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูได้ถ้าเกิดเรา mark เอาไว้ ท่า G ก็อย่างที่บอกไปผมนะมันจะเป็นชาร์จแบบนี้เมื่อกดค้างไว้จะชาร์จแบบนี้แล้วก็ปุ้ม ไถหัวศัตรูไปตามพื้นอย่างเท่ แล้วก็ท่าตัวปลอมเดี๋ยวผมจะพยายามให้ NPC มันตีผมให้ดู ตบมันก่อนแล้วก็กด X ปุ๊บน่าแล้วเมื่อมันตีเราก็จะปุ้ม เรียบร้อยผมนะผมไม่แน่ใจตีตัวเราจะโดนไหมแต่ถ้าเกิดว่าตีตัวปลอมแล้วก็จะโดนพุ่งเข้าไปตีแบบนี้ ที่เหลือก็เป็นท่าไม่ตายธรรมดาที่ไม่ตายใส่ไอ้นี่มันจะตายทีเดียวไหมอาจจะไม่ ปุ้ม เน่ว้าวเข้ามาในโลกแห่งการข้ามเวลา เท่นะผมว่าโดยรวม King Crimson <laughs> นั่นคือท่าไม้ตายธรรมดาผมนะแบบไม่ตาย เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเท่หรืออะไรมาก ประมาณนั้นนะผมนะ skill ของ King Crimson ผมยังไม่ได้เริ่มเก็บเวลหรืออะไรเลยแต่โดยรวมแล้วค่อนข้างจะเท่มากผมนะแล้วก็อัปเดตนี้ก็ยังอัปเดตยศมาอีกมากมายผมนะผมจะทำคลิปบอกวิธีการเอายศไปเมื่อไม่นานมานี้เองแม่งอัปเดตมาใหม่แล้วผมนะดูดิเพียบเลยผมนะมาใหม่บานเลยให้ทุกท่านได้ไปสะสม สเวตตี้นี่ชนะแมตช์500 PVP ใครจะนั่งท้า PVP ขนาดนั้น Bloodthirsty อ๋อแล้วก็ยศบางยศก็เป็นการที่เราอัพ Stand ใด Stand หนึ่งจนกระทั่งเต็มครับผมนะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอัพแวมไพร์เต็มจะยศนี้มามันแวบๆด้วยมันเท่เนี่ย อันอื่นมันจะแบบว่าเป็นภาพนิ่งใช่ไหมแต่นี้คือแบบโหมันมีแสงสีด้วยอันนี้เท่มาก คราวอันนี้สามารถซื้อได้จาก Bizarre Shop กับผมนะ ยาริดาเซอันนี้จะได้มาเมื่อ max มันทำให้คนอยากจะไปนั่งเก็บเวลจนกระทั่ง max Stand นะผมนะเพื่อให้ได้ยศพวกนี้มา <laughs> เดี๋ยวผมมาดูอันใหม่ Killer อันนี้ max Killer Queen จะได้ Killer สีชมพูวิงวิงเท่นะ มีอะไรอีกตอนนี้ max ฮามอนได้ฮามอน Master ค่อนข้างเท่ผมนะยศใหม่มันสวยดีเนี่ย Gladiator 150นี่แวบๆอันนี้ That Guy ก็อันใหม่ผมนะอ๋อถ้าเกิดว่าได้300 bounty ผมใส่ดูดิ แดดกายยศใหม่แดดกายมันแลดูกังกังเนาะ <laughs> ไหนมาดูอันอื่นอีก เนี่ยอันนี้มันทำให้เราอยากจะไปนั่งเก็บเวล Stand ให้เต็ม Blade Crusader อันนี้ Max Silver Chariot อย่างเท่ Fast as Flick Boy เร็วมากเลย อันนี้ก็คือ Hot Chili Pepper Conqueror ที่ล้ม 2,000 Enemy อ่ะ ไม่น่าจะยากนะบัตรถ้าเกิดเราฆ่าไปเรื่อยมั้ง <laughs> โอเค Reliable Guy อันนี้คือ Max Echo ผมนะ อันนี้น่าจะมีเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยจะได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะไป Max Echo <laughs> มีใครจะเล่น Echo บ้างไม่น่ามี Shot Caller อันนี้ก็ได้ 25,000 โก Drippy อันนี้ Weather Report เนี่ย สวยทั้งนั้นเลยพวก Max Stand Arrivederci Sticky Finger ถ้าให้เดามันน่าจะมี ของทุกตัวเลยมั้ง ของทุก Stand หรือเปล่า น่าจะครบเนาะ วีฟนี้ได้มาจากการ Max Anubis ทำไม Max Anubis ถึงได้ยศวีฟผมไม่แน่ใจเหมือนกัน Domain Destroyer Clear 100 Domain โอ้ เท่อยู่ Yes I am อันนี้ Magician Red Max ครับผมนะ Rule of Fate Ruler of Fate อันนี้ Max King Crimson ทำไมมันแลดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ถ้าจะ Max King Crimson ได้แค่นี้ <laughs> เซ็งเป็ดจริง Vampire Slayer Gamer อันนี้ซื้อได้จาก Bizarre Shop Gamer ที่เท่นะ Bizarre Shop เหรอเดี๋ยวไปลองดูเท่าไหร่ มี Troll ด้วยครับผมนะ Troll ซื้อได้จาก Bizarre Shop Troll ตูสาย Troll บีท <laughs> Bizarre Shop ไหนอะไหนเกมเมอร์ยังไม่เห็นเลย โอเคงั้นเรามาลองเปิดธนูที่เราได้มาดีกว่าผมนะ ผมจะเอา Star Platinum เป็นตัวรีกันแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้หายากขนาดนั้นเอาจริงผมมี3 Legendary 4 Shiny ครับผมนะ เอาจริงผมอยากจะได้ Shiny ใหม่ ถ้าเกิดว่าผมเสียบแล้วได้ Shiny ใหม่ขึ้นมาจะเป็นอะไรที่ดีมาก อยากจะเห็นว่า Shiny ใหม่เป็นยังไง Shiny ของตัวใหม่ แล้วมาเริ่มจากLegendary ไว้ตอนท้ายแล้วกัน เราไม่ได้ต้องการ Legendary เราต้องการ Shiny ผมจะขอใช้ Shiny Arrow ก่อน มา เผื่อได้ Shiny Legendary ใหม่ครับผมนะจะเป็นอะไรที่เท่มาก ต้องดู โอ้ Acto T มันก็ Shiny นะหลายครั้งทุกท่านชอบบอกมาผมนะว่า Shiny Arrow มันได้ Shiny เลย แต่ผมว่าอันแรกก็ได้ Shiny Echo นะ ถือว่า rate drop อาจจะดีขึ้นแล้วมั้ง ไม่แน่ใจแต่ว่ายังเหลืออยู่ก็เดี๋ยวจะเปิดต่อผมเนี่ย อยากได้ Shiny Legendary สักอันอันใหม่ๆ ผมเห็นบางคนก็ได้นะ ค่อนข้างเท่อยู่พวกตัวใหม่ Shiny King Crimson โอ้โห นี่ไง Shiny Chili Pepper มัน Shiny ตรงไหนไม่ธรรมดา แม้จะใช้ Shiny Arrow แล้วมันก็ยังได้ Shiny ยากอยู่ดี แป๊บหนึ่ง เราจะรีกันต่อผมนะ ชอบยศ Troll ตัวสาย Troll เบียด โอเค Shiny 2ดอกผมนะ แล้วค่อยไป Legendary จะลองใช้ดูแล้วกันไม่แน่อาจจะได้ Shiny Legendary แต่ผมไม่ได้คาดหวังมาก ชีเปป้าคีรัวครับผมนะ ก็ Shiny แหละ แต่ว่าผมเคยได้หลายทีแหละ เหลือ shiny ดอกสุดท้าย ผมใช้ Legendary เลยไหมแล้วค่อยใช้ shiny ดอกสุดท้ายเดี๋ยวเก็บวันนี้ไว้อันสุดท้ายใช้นี้ก่อนก็ได้ไหม Legend Arrow เพิ่มโอกาสได้ Legend บางทีก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย นี่ไงเวทามัน Legend ตรงไหนเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าอะไร Legend ก็น่าจะกด Store ได้ปะ Game Pass นี่ไง Legend จะมี4ตัว King Crimson Star Platinum Killer Queen แล้วก็ The World นอกนั้นไม่ใช่ Legend นะผมเนี่ย รอบที่แล้วผมเปิด Legendary Arrow แล้วได้ Legend ตลอดหลายท่านบอกว่ามันไม่ได้ confirm มันไม่ได้ confirm จริงด้วยเนี่ยไม่ได้เนี่ย <laughs> หลายท่านตกใจมากทำไมพี่ได้ผมก็สงสัยมันก็มา Legend ไม่ใช่เหรออ๋อไม่มันไม่ได้การ 100% ผมแค่โชคดี <laughs> มา King Crimson Star Platinum กลับมาเป็นอันเดิมก็ damn it man ไม่เป็นไรผมนะ2ดอกสุดท้ายมาดูกัน เอื้อ Legendary Arrow โอ้โหเห็นดาบมาแต่ไกลแมงเอ้ยอนุบิสธรรมดาด้วยมั้งนะไม่น่าใช่ shiny ร้องไห้ครับผมนะใช้ Legend Arrow ได้อนุบิส <laughs> เป็นผมร้องจริง โอเคดอกสุดท้ายผมนะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปลอง King Crimson ซะหน่อยว่า มันประมาณไหนไปลองไก่บอสแบงก์ก็ได้บอสแบงก์ถือปืน <laughs> shiny ดอกสุดท้ายไม่ได้อะไรน่าสนใจใช่ไหมเนี่ย เซ็งเป็ดจริง Sticky Finger จบครับผมนะโอเคเราเพนแล้ว กลับไป King Crimson ได้ <laughs> ไปลองดวลบอสแบงก์กันหน่อยผมจะโชว์ combo ที่ผมพอจะ รู้ผมยังไม่คล่องนะก็เพิ่งจะหัดเล่นใหม่พร้อมพวกท่านแหละเพราะว่าอัปเดตนี้เพิ่งจะมา เมื่อไหร่เองเมื่อวานนี่เอง <laughs> ก็เลยยังไม่คล่องเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่ค่อยคล่องกัน น่าจะมีเวลาเรียนรู้กันอยู่ มา จะไปดวลกับบอสแบงค์ครับผมเนี่ยก็จะมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นก็บิ๊กมิกมิกอูซ่า วิ่งเข้ามาปึ๊บ ชาร์จพลังตุ้มต่อยเข้าไปผมนะ โดนรัวๆเป็นไง <laughs> แล้วก็โอ้ได้ยาจับมันจะพุ่งเข้าไปแบบนั้นนะผมนะชอบท่าจับนี้เพราะว่าเราสามารถเคลื่อนไหวหนีได้หรืออะไรก็ได้ โอเค โอ้ชิต เอาแล้วอย่างนี้ต้องต่อยสวนเยอะจ้าโอ้ยเวรกรรมมันจะใช้ท่านี้ผมนะต้องระวัง กันก่อน เดี๋ยวก็ต่อย เยอะไปแล้วเองอะฮะแล้วก็เฮ้ยแน่ อะไรเราเฮ้ย โอ้ยโอ้ยชิด กันได้ สับมันเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ตบตบโอ้ยชิด อะไรเรา แบงค์จะตายแล้วโอเค โอ้ยมันมารวมเราจะ ทำไม่ได้โอ้ยโอ้จะปิดท่าไม่ตายหน่อย ก็ไปเราใช้ท่านี้ได้นะตอนที่มันยิงปืน ถ้ามันยิงโดนตัวปลอมเรามันก็จะโดนตบครับผมเนี่ย ท่านี้เหมาะตอนใช้แบงค์ใช้ปืนมันจะหยุดไม่ได้แล้วใช้ท่าปลอมตัวปล่อยไป แต่บางทีตัวปลอมเราก็เคลื่อนไหวแบบแปลกๆจนศัตรูเขาจะรู้ว่าผมนะว่ามันเป็นตัวปลอม <laughs> อาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึงเวลาปล่อยตัวปลอมออกมาว่าตัวปลอมเรามันจะทำตัวเนียนๆบางทีมันพุ่งไปนู่นเป็น The Flash ก็มีนะคนเขารู้หมดเป็นตัวปลอมเวรกรรมจริงชึชึชาชาปุยโอ้ย fuck วิ่งเข้ามา ต่อยมันเข้าไป อ๋อบูมจับได้บีด อ้าว มาจากไหนเนี่ยแบงค์ ล่วงไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ เนี่ยหลบได้บิดตัวรู้ กันครับ เอาอีกแล้วเหรอตัวปลอมดิครับโดนดิครับ อย่าคิดจะใช้ท่านี้เพราะตัวมีตัวปลอม อะไรเราแน่ใช้ใหญ่นี่กระโดดทุ่มลงมาแล้วต่อยต่อยต่อยโอ้ ทำให้ตายดีโบโลดา ประมาณนั้นนะผมนะคอมโบ <laughs> มาแบงค์จะสับแม่ม สับจนตายเดียโบโล อย่างเท นี่โอเคผมนั่นคือการลองเล่น King Crimson แจกโค้ดแล้วก็อัปเดตของ patch นี้ผมนะที่เหลือแล้วก็รอยาวๆมันจะมาอัปเดตตอนไหนอีก <laughs> King Crimson โดยรวมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหล่อแล้วก็น่าสนใจผมนะความสามารถ X นี่ค่อนข้างจะโกงดีใช้ได้ <laughs> แต่ก็โอเคใครชอบคลิปนี้หรือใครใช่แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่ออย่าลืมกดไลค์เยอะๆสวัสดีไปก่อน goodbye good night พิว